เอาท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาชม งาน หล่อเสาสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬปากทางเรานี่นะครับท่านผู้ชม งานก็ ก้าวหน้าไปเป็นระยะระยะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู ต่อเสานะครับฐานเสาสะพานแล้วตัวเสาก็ยังไม่ได้หล่อครับท่านผู้ชมก็ เอา บรรยากาศ ก่อนจะหล่อให้หล่อเสา มาฝากท่านผู้ชมก่อนอันนี้นะครับจะเป็นฐาน ตอหม้อนะครับก็ตอหม้อนะครับท่านผู้ชม จะเป็นตอหม้อก่อนที่จะ หล่อเสาสะพานนะครับ เขาก็ เทฐานเสร็จกันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ทั้งหมดก็สิบเสาหรือประมาณนี้นะครับทั้งทางด้านทิศตะวันตกด้วยทิศใต้ด้วยนะครับอันนี้ จะเป็นทางด้านฝั่งแม่น้ำ โขงนะครับโน่นที่มองเห็นไกลๆก็หล่อกันหมดแล้วครับมีแต่ จะหล่ออย่างเดียวนะครับสำหรับฐานก็หล่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือที่จะหล่ออย่างเดียว อันนี้นะครับ นู่นที่มองเห็นไกลๆนู่นนะครับซูมมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ทำ ฐานกันมาเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะหล่อแล้วล่ะอันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่แบบนี้เลยตัวอย่างตัวไม่ใช่ตัวอย่างแบบอของจริงเลยครับที่เอามาให้แฟนคลับได้ชมกันนะครับ เสาหล่อเสาสะพาน ก็คงไม่นานนะครับไม่น่าจะเกินปีใหม่ก็น่าจะเสร็จนะทั้งฝั่งประเทศลาวและประเทศไทยด้วยนะครับฝั่งลาวก็ทำ เหมือนกันครับท่านผู้ชมก็ทำ แบบนี้เลยนะครับฝั่งลาว นี่ครับท่านผู้ชม ตัวฐานบ่าวบึงกาฬได้ไป คำนวณดูแล้วน่าจะกว้างประมาณทั้ง สามเมตรกับสี่เมตรนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาคือ สี่เหลี่ยมเลยครับท่านผู้ชมทั้ง ไปด้านยาวด้านตัดก็เท่ากันนะครับกว้างนะครับ แต่ถ้าเราตัวเสานั้นก็จะเป็นวงหรี่นะครับวงหรี่ วงหรี่ ไม่เป็นเสากลมนะครับจะเป็นเสาวงหรี่ หันหน้าไปทางด้านแม่น้ำ ไปตาม พระอาทิตย์หรือตาม ถนนสองหนึ่งสองนะครับ อันนี้จะเป็นด้านด้าน ด้านกว้างนะครับถ้าด้านด้านด้านข้างก็จะแคบไปหน่อยนะครับก็ไม่ จะเป็นวงหลีนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวที่เสาสะพาน ไทยลาวแห่งที่ห้านี้นะครับ จะเป็นรูปวงหลีไม่ใช่เป็นรูปตัวกลม ผมมองเห็นไกลๆโน่นนะครับท่านผู้ชมก็คือการทำสะพาน แห่งที่ห้า เขาก็คงคำนวณระยะเวลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเดือนนี้ได้เท่านี้เดือนหน้าได้เท่าโน้นนะครับ ก็คงจะคล้องจองกับระยะเวลาของเขานะครับเขาก็ ทำงานของเขาไปเรื่อยๆเราก็ดูการทำงานของเขาไปนะครับ ก็ไม่ได้ไป ให้คุณให้โทษกับเขาเพียงแต่ว่ารายงานแฟนคลับให้เรา ทั้งหลายให้ได้ดูได้ชมกันว่าเอองานเขาไปถึงไหนอย่างไงแล้วเขาจะทำยังไงก็ เราก็ไม่ได้ไปสอนรู้สอนเห็นมากมายนะครับเพียงแต่อยากจะดูว่าเอองานเขาไปถึงไหนอย่างไงนะครับแล้วหล่อเสากันหรือยังแค่นั้นนะครับสำหรับ บ่าวบึงกาฬไม่มีอย่างอื่นแอบแฝงเลยนะครับ โน่นนะครับที่มองเห็นก็จะเป็นเสา โผล่ขึ้นมาจากดินนะครับก็ฐานก็เทกันเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นทางด้านทิศอ่า จะเป็นด้านทางด้านของแม่น้ำโขงแล้วจะมีคลิปหนึ่งครับท่านผู้ชมจะมี อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครบเลยทั้งด้านทั้งด้านนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นน้ำย่อยก่อนนะครับ มีคนถามบอกว่าแล้วเสาในสะพานแล้วน้ำโขงเป็นยังไง เสาในลำน้ำโขงเขากำลังทำสะพานอยู่นะครับท่านผู้ชมปู แผ่นเหล็กเลยเอาเสาเหล็กมาตอกเสียบลงไปแล้วก็มีแผ่นเหล็ก ก็ไปถึงตรง ตัวเสาก็จะทำ เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมสูบน้ำออกแล้วก็เจาะลงไป คง ทำได้มาตรฐานนะครับท่านผู้ชมกว่าจะเจาะในลำน้ำโขงได้เดี๋ยวโอ้คงจะยุ่งยากพอสมควรเดี๋ยวขั้นตอนยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะติดตามแล้วก็จะ รายงานให้แฟนคลับได้ชมกันนะครับ สำหรับการเจาะเสาในลำน้ำโขงมันน่าดูนะครับมันยากลำบากจริงๆแต่ว่าช่วงนี้น้ำโขงก็เริ่มลดมา จากนี้ไปก็น้ำโขงก็จะเริ่มลดนะครับ ลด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 นะครับ โน่นไปเลยอีกที่หนึ่งก็เดือนพฤษภาถึงจะมีน้ำอีกทีหนึ่งนะครับจากนี้ไปก็มีแต่ลดอย่างเดียวน้ำโขงนะครับ ครับคลิปนี้คง ครับท่านผู้ชมครับ ลืมดูตัวนี้